สวัสดีค่ะ ที่นี่บึงหนองบัวระเวนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของอำเภอหนองบัวระเวนะคะ เทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ 13 14 15 16 นะคะ ก็สามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้ที่บึงหนองบัวระเวของพวกเรานะคะ เทศบาลหนองบัวระเวนะคะ ได้จัดทำชายหาดนะคะ แล้วก็มีของเล่นไว้บริการเด็กๆนะคะ เป็นสวนน้ำนะคะสำหรับชุมชนนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องเดินทางไกลนะคะ ก็ปลอดภัยแล้วก็ประหยัดนะคะ ค่าธรรมเนียมในการลงเล่นน้ำนะคะ เพียง 20 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ขออนุญาตเชิญชวนนะคะ มาคลายร้อนกันที่บึงหนองบัวระเวนะคะ การสัญจรก็ง่ายค่ะ การเดินทางก็ง่ายนะคะ สถานที่บึงของเราก็อยู่ใกล้วัดหลวงปู่จือนะคะ แล้วก็ใกล้ตลาดสดนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ 044897132 นะคะ ก็ขออนุญาตเชิญชวนมาเที่ยวบึงละเวกันนะคะ มาคลายร้อนกันค่ะ สวัสดีค่ะ